ต่อไปนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่อง เปรต ญาติพระเจ้าพิมพิสาร กล่าวคือเมื่อครั้งพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระปุตสะบรมโลกนาถ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารเกิดเป็นขุนคลัง ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดแจงถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีองค์พระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขแห่งสงฆ์ ที่ได้เป็นขุนคลังนั้น ก็เพราะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ ได้รับความมอบหมายตามพระบัญชาของพระกุมารทั้งสามพระองค์ผู้เป็นนายขุนคลังนั้น นายขุนคลังต้องจัดแจงถวายอาหาร แก่พระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมากมาย อยู่เป็นประจำทำอยู่ทุกวัน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จำเป็นจะต้องมีคนมาช่วยมากมาย ขณะนั้นเองก็นึกไปถึงญาติของตนก็จึงไปเรียกญาติของตนให้มาช่วย อีกอย่างก็อยากให้ญาติของตนนั้นได้บุญด้วย ในการสร้างคุณงามความดีในคราวครั้งนี้ เมื่อญาติของพระเจ้าพิมพิสารมาช่วยแรกๆก็ปกติดีอยู่ดอก แต่พอหลายวันผ่านไปผ่านไปก็ชักเกิดความประมาท มีความอยากได้ในอาหารก่อนถวาย ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ บางก็แอบนำเอาอาหาร มาเก็บกักตุนยักยอกเอาไว้ เพื่อที่ จะนำไปให้กับบุตรภรรยาของตนที่อยู่ที่บ้าน ซึ่งอาหารที่ตนเองนั้น ได้นำไปให้กับบุตรภรรยาของตนก็เป็นอาหาร ที่เขาเตรียม ทำไว้เพื่อที่จะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีองค์พระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขแห่งสงฆ์ ครั้นถึงคราวตายพระราชกุมารทั้งสามกับขุนคลัง ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวงสวรรค์ แต่คนโลภเหล่านั้นต้องรับวิบากกรรมต้องลงไปสู่นรก ไปชดใช้วิบากกรรมที่ได้สร้างอกุศลกรรมเอาไว้ ก็มีความทุกข์ทรมานร่างกาย นะสิ้นกาลนาน ครั้นพ้นจากนรกแล้วก็เกิด ไปเป็นเปรต เปรตจำพวกนี้เรียกว่าปรทัตตูปชีวิเปรต ต้องอดอยากปากแห้งหิวโหยทรมานร่างกายเป็นยิ่งนัก เพราะไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ กล่าวต่อมาครั้นล่วงมาถึง การแห่งสมเด็จพระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายได้ ฟังธรรมแล้วก็หมั่นทำบุญละบาป เมื่อทำบุญสุนทรทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศล ให้ญาติญาติของตนที่ตายไปเป็นเปรต เมื่อเปรตทั้งหลาย มีญาติแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ก็ดีใจยกใหญ่ แล้วก็พากันยกมือขึ้นท่วมหัว อนุโมทนาสาธุการในส่วนบุญที่ญาติญาติของตนนั้น ได้อุทิศส่วนกุศลมาให้ในคราวครั้งนี้ ก็ทำให้ พ้นจากความเป็นเปรตวิสัยแล้วก็ไปเกิดในภพภูมิตาม ยถาแห่งกรรมของตน ต่อมาเมื่อเปรตทั้งหลายผู้เป็นญาติขุนคลังครั้นเห็นเปรตเหล่านั้นพ้นวิสัยจากการเป็นเปรต ก็จึงเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าโอ้ทำไมญาติของเราไม่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้พวกเราบ้างเลย พวกเรามีความทุกข์ทรมานเหลือเกิน อดอยากปากแห้งหิวโหย ลำบากตรากตรำ ลำดับนั้นเองก็จึงพากันไปกราบทูลถามสมเด็จพระกกุสันโธ พระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลถามว่าเมื่อไรข้าพระบาทจะพ้นวิสัยของเปรตพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าในศาสนาของเรานี้ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัย ให้รอถาม พระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป ซึ่งในอนาคตข้างหน้าก็จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติขึ้นมา ในโลกนี้แล้วตรัสรู้ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เธอทั้งหลาย รอถามพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป ที่เปรตเหล่านั้นก็ เฝ้ารอคอยมานานแสนนาน พอพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติขึ้น เป็นพระพุทธเจ้า เปรตเปรตเหล่านี้ ก็พากัน ไปกราบทูลถาม ว่าเมื่อไรข้าพระบาทจะพ้นวิสัยของความเป็นเปรตพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าในศาสนาของเรานี้ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัยให้รอถามพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป เปรตเหล่านั้นก็ รอแล้วรออีกก็ผ่านไป หลายพุทธันดรผ่านไปหลายพระพุทธเจ้า เปรตเหล่านั้นก็ รอคอยมาจนกระทั่ง มาถึง พุทธกาลนี้ก็คือพระสมณะโคดมบรมครูก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็โปรดพระเจ้าพิมพิสารให้ได้สำเร็จเป็นโสดาปัตติผล ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธซึ่งมีเมืองหลวง ที่มีชื่อว่ากรุงราชคฤห์ พระองค์ก็ทรงจัดแจงเครื่องบิณฑบาต เพื่อที่จะถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขแห่งสงฆ์ เมื่อถวายทานแล้ว ก็ทรงลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล พระองค์ก็ทรงครุ่นคิดในเรื่องที่จะสร้างพระคันธกุฎีถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศ ทีนี้กล่าวถึงพวก ฝูงเปรตเหล่านั้นคือจำพวกปรทัตตูปชีวิเปรต ก็มีความตั้งใจรอมานานแสนนาน ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ อุตส่าห์มารอคอยโดยรอบพระราชนิเวศแต่ก็ผิดหวังไม่สมหวังดังตั้งใจที่รอคอย พอตกเวลากลางคืนก็จึงพากันส่งเสียงหวีดร้องโอดโอยแสดงถึงอาการหิวโหย ด้วยสำเนียง เสียงแห่งเปรต แล้วก็ ให้ได้ยินแต่เพียงเฉพาะพระเจ้าพิมพิสาร ราชาเท่านั้นเมื่อพระองค์ได้สดับเสียงเปรตก็ทรงสะดุ้ง จิตของพระองค์ก็ ตกในพระราชหฤทัยเป็นยิ่งนัก พอรุ่งสางสว่างขึ้นมาหรือว่ารุ่งเช้าก็จึง เข้าเฝ้ากราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าพระบาทได้สดับเสียงอันดังสนั่นหวั่นไหว แล้วก็เป็นเสียงหวีดร้องที่สยดสยองน่ากลัวเหลือเกินดังนี้ ไม่ทราบว่าจะมีเหตุผลดีร้ายอย่างไรหรือพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนบพิตรพระราชสมภารอย่าได้ทรงกลัวเลย สำเนียงที่ทรงสดับนั้นเป็นเสียงฝูงเปรตผู้เป็นญาติของพระองค์ ซึ่ง เป็นญาติตั้งแต่สมัยอดีตชาติหรือตั้งแต่สมัยเก่าคราวก่อน หากยอกย้อนไปเมื่อครั้งอดีตเขาได้สร้างวิบากกรรมเอาไว้สร้างอกุศลกรรมเอาไว้ พอตายไปก็ไปตกนรก แล้วก็ทุกข์ทรมาน มาสิ้นกาลนาน เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตจำพวกปรทัตตูปชีวิเปรตมีความทุกข์ทรมานร่างกาย หิวโหย แล้วก็มีความลำบากตรากตรำ แล้วก็เฝ้ารอคอย บุญจากการที่ญาติของ ตนนั้นจะอุทิศส่วนกุศลมาให้ ฉะนั้นเปรตเหล่านั้น ก็มีความอดอยากมาช้านาน มาคอยรับส่วนกุศลอัน บพิตรพระราชสมภารบำเพ็ญแล้ว อุทิศให้ ครั้นไม่ได้รับส่วนกุศลสมดังที่ตนปรารถนา ก็จึงได้มาหวีดร้อง ทวง ด้วยเสียงที่น่า สะพรึงกลัว ครั้นได้ทรงสดับพระพุทธฎีกาดังนี้พระเจ้าพิมพิสารก็จึงทูลเกล้าถวายน้ำทักษิโณทกแล้วก็อุทิศส่วนกุศลว่าอิทังโนยาตินังโหตุ ขอผลทานทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จแก่ปวงญาติทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ในขณะนั้นสระโบกขรณีก็เดรดาษด้วยปทุมชาติทั้งหลายก็ปรากฏเกิดขึ้นแก่เหล่าเปรต ในขณะที่พระเจ้าพิมพิสารพระองค์ออกพระโอษฐ์อุทิศจบลงเปรตทั้งหลายต่างก็ดีใจพากัน ลงไปอาบน้ำดื่มน้ำ ในสระโบกขรณี และก็สรีระร่างกายเนื้อตัวก็มีสีดังทอง ความหิวกระหายก็ระงับไปหมดสิ้น สมเด็จพระเจ้าพิมพิสารนั้น ก็จึงได้ถวายข้าวยาคู แล้วก็ข้าวสวยแล้วก็สัพพาหารแล้วก็อุทิศให้โภชนาหารอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดแก่เปรตทั้งหลาย ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารก็ได้มีความตั้งใจในพระราชหฤทัย มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา แล้วก็ถวายผ้า พร้อมทั้งเสนาสนะพระคันธกุฎีแล้วก็ทรงอุทิศให้ ผ้าทิพย์และวิมานก็บังเกิดขึ้นแก่เขาตามจำนวนวัตถุทานที่ทรงอุทิศ นี่เอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อพระเจ้าพิมพิสาร ได้ทำบุญสุนทรทานได้ อุทิศส่วนกุศลไปให้ ญาติของตนที่ตายไปเป็นเปรตนะก็คือญาติตั้งแต่สมัยอดีตชาติ เปรตเหล่านั้นก็เกิดเป็นปัตตานุโมทนามัยคือบุญกุศลอันเกิดจากการอนุโมทนา ส่วนบุญที่คนอื่นทำแล้วอุทิศให้แก่ตน เปรตทั้งหลายก็พ้นจากเปรตวิสัย นะก็คือภูมิ โลกแห่งเปรตก็เปลี่ยนเพศไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเสวยสุขสำราญรื่นเริงยิ่งนักในสวงสวรรค์ ผลบุญจะสำเร็จแก่เขา นะก็คือหนึ่งทานที่พวกญาติทั้งหลายและหมู่มิตรในมนุษย์โลกนี้ได้บำเพ็ญทาน โดยได้ถวายแด่ท่านผู้มีศีล ได้ถวายแด่ พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็เป็นทานที่บริสุทธิ์ อุทิศส่วนกุศลไปให้ นะเปรตเหล่านั้นเมื่อได้รับอานิสงส์ก็ดีอกดีใจ แล้วก็กล่าวอนุโมทนาสาธุการ ในกองบุญกองกุศลที่ ตนนั้นได้รับ นะก็คือบุญที่พระเจ้าพิมพิสารได้อุทิศไปให้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ได้สร้างวิบากกรรมได้สร้างอกุศลกรรม ได้กระทำชั่ว ไม่กลัวบาป เวลาตายไปแล้วก็ไปรับวิบากกรรมในนรกพ้นจากนรกมาก็ต้องมาเป็นเปรต แล้วก็ทุกข์ทรมานมากมายหลายพุทธันดร กว่าจะพ้นจากเปรตวิสัยนี้ก็โอ้ใช้ เวลา ไม่รู้ นานแสนนานขนาดไหนนะหลายพุทธันดรทีเดียว ในเรื่องนี้ ก็ชี้ให้ญาติโยมได้แลเห็นว่า ความโลภ นำพาให้เรานั้นเกิดความหายนะได้ ดังเรื่องที่อาตมาภาพได้กล่าวนี้ นะซึ่ง เป็นเรื่อง เปรต ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ที่มีความโลภอยู่ในจิตในใจ พากันยักยอก ข้าวปลาอาหาร ก่อนที่ จะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ก็นำข้าวปลาอาหารเหล่านี้ ยักยอกเอาไว้กักตุนเอาไว้แล้วก็ไปให้กับ บุตรภรรยาของตนที่บ้าน นี่คือวิบากกรรมที่ได้สร้างทำเอาไว้ผลวิบากกรรมเหล่านี้ก็ นะต้องไปตกนรก แล้วก็ทุกข์ทรมาน มาสิ้นกาลนานทีเดียว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเรื่องนี้ก็คงจะ ได้เกิดสติเกิดปัญญาแก่เราเราท่านพุทธบริษัท ให้เราได้สดับรับฟังนั้นแล้วก็น้อมไปพิจารณา ประพฤติวัดปฏิบัติดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทต่อไป ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพร